ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับพ่อบ้านท่านใดที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับส่วนมากคุณแม่บ้านจะเจอกันมากกว่านะครับคลิปนี้แฟนผมก็ให้ผมเนี่ยมาทำการซ่อมแซมตัวตู้เสื้อผ้านะครับตรงนี้ ที่เวลาแขวนแล้วมันหักนะครับตัวนี้ที่เป็น ตัว ติดสำหรับไว้รับท่อเหล็กนะครับสำหรับเอาไว้แขวนตัวเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเนี่ยก็เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ มันก็จะมีอยู่2แบบนะครับผมตัวนี้เป็นท่อสำหรับแขวนนะครับ สำหรับราวเอาไว้แขวนเนี่ย การที่เราจะเปลี่ยนนะครับเราก็ต้องวัดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับตรงนี้ว่ามีขนาดเท่าไหร่ตัวนี้ของผมมันมีขนาดอยู่ที่25 มิลลิเมตรนะครับเราก็จะใช้ตัวแขวนตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่2แบบครับผมซื้อมาชุดนี้นะครับ ราคาไม่แพงครับเพื่อนๆตัวนี้9บาทตัวนี้7บาทผมซื้อมาจากไทยวัสดุนะครับเพื่อนๆซื้อมาเมื่อวานเองแล้วก็จะมาแก้ไขในครั้งนี้เขาเรียกว่า ตัวแขวนท่อเหล็กปั๊มขนาด1นิ้วนะครับตัวนี้ แต่ถ้าตัวนี้ เขาก็เรียกว่าตัวรับท่อเหล็กขนาด1นิ้วนะครับ สมมุติถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็เลือกได้นะครับผมว่ามันก็ใช้ดีทั้งคู่นะครับ วัสดุมันก็เป็นตัวเหล็ก บางๆไม่ได้หนามากเท่าไหร่นะครับแต่สามารถรับชั้นได้แน่นอนครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ สำหรับที่เราจะแก้ไขแล้วก็สามารถให้มันแขวนรับน้ำหนักได้เยอะๆเราหาท่อนไม้หรืออะไรก็ได้นะครับมารับ ตรงช่วงกลางมันครับวางคาดตรงช่วงกลางช่วยมันรับน้ำหนักตรงท่อเหล็กนี้หน่อยเพื่อไม่ให้มันแอ่นแล้วก็ดึงกันแล้วก็ตกลงมาทำให้ตู้เสื้อผ้าเสียหายนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ2แบบนี้ตัวนี้จะเป็นแบบเหล็กกลมนะครับเราก็จะสามารถใส่ร้อยท่อเข้ามาแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ยิงยึดด้วยสกรูเกลียว ทั้ง3จุดนะครับทั้ง2ด้าน ถ้าอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวรับชั้นแบบนี้ เราสามารถวางท่อลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะยึดง่ายแล้วก็ประกอบง่ายนะครับวิธีการติดก็ไม่ยากนะครับมันจะมีจุดยึดแค่2ตัวนะครับเขาก็จะแถมสกรูเกลียวปล่อยในชุดมาให้อยู่แล้วนะครับเราก็ทาบไปที่จุดเดิมนะครับหรือว่าจุดเดิมเนี่ยมันไม่ตรงกันเราก็กะระยะให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับแล้วก็ยิงยึดด้วยสกรูเกลียวปล่อยไปธรรมดานี่แหละครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรายึด2จุดตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็นำท่อเหล็กนะครับอันเดิมนี่นะครับมาวางเข้าช่องนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแขวนเสื้อผ้าเข้าไปที่เดิมนะครับผม ไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงก็จะมีเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้ครับ ต่อไปครับ เราก็หา เศษไม้ท่อนไม้อะไรก็ได้ครับ มาค้ำตรงกลางเพื่อไม่ให้ตัวราวแขวนตัวนี้ครับมันรับน้ำหนักมากเกินไป ถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับ น้ำหนักมันเยอะมันจะทำให้ดึงตัวนี้นะครับ อาจจะหลุดมาทั้งสกรูเกลียวเลยก็ได้นะครับสำหรับถ้าเสื้อผ้ามันเยอะๆแล้วก็ใช้งานเป็นเวลานานตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ เราก็จะใช้ตัวโครงนะครับมารับน้ำหนักตรงช่วงกลางมันหน่อย โอเค ประมาณนี้ครับ ตัวนี้มันก็จะซ่อนอยู่ในนี้แหละครับ ก็ไม่เป็นไรเพื่อที่จะให้มันรับน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดที่กำลังมองหาวิธีการแก้ไขตู้เสื้อผ้าที่ราวแขวนมันหักแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกเราก็เปลี่ยนเป็นแบบเหล็กซะ ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ มันก็มีครบชุดเลยสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาแนะนำติดตามชมกันได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ